สวัสดีค่ะ ชื่อทิพย์นะคะ จากร้าน Sofa Bed Decor นะคะ ก็วันนี้นะคะทิพย์จะมา present นะคะโซฟาเบดที่ชื่อว่า Sofa Bed Family นะคะ ก็ทำไมถึงชื่อนี้นะคะ ยังไงลองมาดูกันเลยนะคะ ก็อันนี้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องลองดูตัวนี้นะคะ สามารถที่จะดึงออกมาได้แบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นเซตรับแขกเล็กๆ แบบนี้นะคะ นี่ นี้เลยนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้ อันนี้ นะคะ สามารถที่จะเป็นเซตแบบนี้ได้นะคะ ก็คือว่า เราสามารถนั่งกันได้ทั้งครอบครัวเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ตัวปรับระดับนะคะ ก็คืออย่างนี้นะคะ เราสามารถที่จะเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ เราสามารถปรับระดับได้หลายระดับเลยนะคะ นี่ตั้งแต่นอนนะคะ จนถึงระดับนี้นะคะ ปรับได้หลายระดับจริงๆนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการเอนระดับไหนนะคะ ก็ตามสบายเลยนะคะ นั่งดูทีวีนั่งดูหนังนะคะ นั่งทำงานนะคะ ก็สบายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราปรับตัวเนี้ยเราต้องการทำให้มันเป็นโซฟาเบดยังไงได้บ้างนะคะ ก็ปรับตัวนี้เอนลงไปเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ด้านนี้อีกด้านหนึ่งตัวนี้นะคะ ก็สามารถปรับเอนได้เลยเหมือนกันนะคะ นี่ นะคะ คราวนี้ก็จะกลายเป็นโซฟาเบดนะคะ นอนได้เป็นฟูกนอนสบายๆเลยนะคะ สไตล์ญี่ปุ่นได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมตินะคะว่าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะเลือกผ้าเลือกสีเลือกหนังได้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีผลิตแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ยังไงนะคะ วันนี้ทิปนะคะ แล้วก็โซฟาเบดแฟมิลี่ตัวนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ